สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนท่องคำศัพท์ในสมุดศัพท์ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ คำแรกสำหรับวันนี้ค่ะ sailing S A I L I N G sailing แปลว่าการเดินเรือ คำที่สองค่ะ คำว่า across A C R O S S across แปลว่าข้ามค่ะ คำที่สามค่ะ คำว่า mistake mistake M I S T A K E mistake แปลว่าความผิดพลาดค่ะ คำที่สี่นะคะ นักเรียนคำว่า skiing skiing S K I I N G หรือว่า S K I I N G ก็ได้นะคะ skiing แปลว่าการเล่นสกีค่ะ คำที่ห้านะคะนักเรียนคำว่า snowboard S N O W B O A R D snowboard แปลว่าหิมะค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนในเรื่องของ present continuous tense นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า present continuous tense นะคะ มีลักษณะการใช้ยังไงค่ะ ลักษณะการใช้ present continuous tense นะคะ นักเรียนดูตามเลยนะคะ present continuous tense หรือว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะรู้จักในชื่อของ present progressive tense นะคะ อย่างที่เรารู้ว่า present นะคะ แปลว่าปัจจุบันค่ะ ส่วน continue หรือว่า progressive นะคะ แปลว่าดำเนินอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นนะคะ tense นี้นะคะจึงจะเป็นการบอกเล่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันค่ะ โดยมีลักษณะการใช้ดังต่อไปนี้นะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ ใช้เพื่อบอกเล่าเหตุการณ์หรือว่าการกระทำในปัจจุบันที่กำลังดำเนินอยู่และก็ยังยังไม่จบลงนะคะ จะจบลงในอนาคตค่ะ โดยอาจพบคำที่บอกเวลานะคะ หรือว่า adverb of time นะคะ ปรากฏอยู่ในประโยคด้วยนะคะ เช่นคำว่า now at the moment right now เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างการใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I am studying at Chulalongkorn University เห็นไหมคะว่าประธานนะคะต่อด้วย is am are ค่ะ แล้วก็กริยาเติม ing นะคะ แปลว่าฉันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ปลาม is trying to lose weight now นะคะ แปลว่าปลามกำลังพยายามลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้ค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะนักเรียนใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่กำลังจะเป็นกระแสหรือว่าเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น This day most people are favoring healthy foods นะคะ ปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่กำลังนิยมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ บางคนกินแบบพวก ผักนะคะ ผลไม้นะคะ ละเว้นเนื้อสัตว์ก็มีนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สามค่ะ ใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ โดยมีการเตรียมและก็วางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างแน่นอนแล้วนะคะ และก็มักพบคำที่บอกเวลาหรือว่า adverb of time นะคะ เช่นคำว่า tonight this evening tomorrow next week เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I am meeting my parents tonight ฉันจะพบกับพ่อแม่ในคืนนี้นะคะ parent นะคะครูฟ้าลืมเติม s นะคะ ให้นักเรียนเติมลงไปด้วยนะคะ I am meeting my parents tonight ฉันจะพบกับพ่อแม่ในคืนนี้ มาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะเชอปรางนะคะ อันนี้ว่าเชอปรางนะคะเชอปราง and ปัน are going on holiday next week เชอปรางและก็ปันนะคะ จะไปพักร้อนในสัปดาห์หน้านะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างในรูปของ present continuous tense นั่นเองค่ะ หลักการใช้ในข้อที่สี่นะคะ ใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นบ่อยจนเกินไปค่ะ ทำให้ซ้ำซากแล้วก็น่าเบื่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Sweet is constantly talking. I wish he would shut up. สุวิทย์พูดไม่หยุดเลย ฉันหวังว่าเขาจะหยุดพูดเสียที ในตัวอย่างนี้นะคะ ผู้พูดแสดงอาการรำคาญจากการพูดไม่หยุดของสุวิทย์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ I don't like gangsters near my house because they are always making noisy. ฉันไม่ชอบกลุ่มอันธพาลใกล้บ้านของฉัน เพราะว่าพวกเขามักจะทำเสียงดังเสมอๆนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำ แต่มันเกินพอดี จึงใช้รูปประโยคในรูปของ present continuous tense นั่นเองค่ะ รูปประโยคของ present continuous tense นะคะ ลักษณะเด่นของรูปประโยค present continuous tense ก็คือการใช้ verb to be ค่ะ verb to be มีอยู่ สาม ตัวใช่ไหมคะนักเรียนคือ is am แล้วก็ are ค่ะ is ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ he she it ค่ะ ส่วนคำว่า am นะคะ ใช้กับประธานที่เป็น I ค่ะคำว่า are นะคะ ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ you we และก็ they นะคะ และก็ตามด้วยกริยานะคะ ที่มีการเติม ing นะคะ โดยรูปประโยค present continuous tense มี สาม รูปแบบดังต่อไปนี้นะคะ รูปแบบแรกนะคะ เป็นรูปแบบของประโยคบอกเล่านะคะ โครงสร้างของประโยคบอกเล่านะคะ นักเรียน subject ค่ะ ต่อด้วย verb to be is am are แล้วก็กริยาเติม ing ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้เห็นเป็นรูปร่างนะคะ subject ค่ะ บวก is am are นะคะ หรือว่า verb to be นั่นแหละนะคะ มีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะคะ ต่อด้วยกริยาเติม ing นะคะ แล้วก็ส่วนขยายหรือว่าจะมีคำบอกเวลาด้วยนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงในรูปแบบของ present continuous tense นะคะ ก็คือการใช้ verb to be นะคะ ซึ่งประกอบด้วย is am แล้วก็ are นะคะ โดยจะเลือกใช้ verb to be ตัวใดนั้น ให้สังเกตที่ประธานของประโยคนะคะ ถ้าประธานเป็น he she it อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ให้ใช้ is ค่ะ แต่ถ้าประธานเป็น I นะคะ verb to be ที่เราจะใช้ก็คือคำว่า am ค่ะ และถ้าประธานนะคะเป็น you we หรือว่า they นะคะ ให้ใช้ are นะคะ และเปลี่ยนรูปคำกริยานะคะ โดยการเติม ing ค่ะ นักเรียนไปดูตัวอย่างในรูปของประโยคบอกเล่าพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างในรูปของ present continuous tense ในรูปของประโยคบอกเล่านะคะ My sister is playing violin. น้องสาวของฉันกำลังเล่นไวโอลินค่ะ ประโยคนี้นะคะ ประธานก็คือ my sister ค่ะนะหรือว่าหรือเราจะใช้คำว่า she แทนก็ได้นะคะ จึงต้องตามด้วย verb to be ก็คือคำว่า is นะคะ กริยานะคะที่เราเห็นก็คือคำว่า playing นะคะ เราก็จะเติม ing นั่นเองนะคะ ก็จะตรงกับโครงสร้างของรูปประโยคบอกเล่านะคะ subject ค่ะ ต่อด้วย is am แล้วก็ are นะคะ แล้วก็กริยาเติม ing นั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่า my sister is playing violin ตัวอย่างที่สองนะคะ We are reading newspaper now. พวกเรากำลังอ่านหนังสือพิมพ์ตอนนี้ค่ะ ประโยคนี้ประธานก็คือ we นะคะ ซึ่งเป็นรูปพหูพจน์นั่นเองนะคะ ต้องตามด้วย verb to be ก็คือคำว่า are นะคะคำกริยาที่ให้มาก็คือคำว่า read นะคะ เราก็เติม ing ตรงคำกริยานะคะ ก็จะได้ว่า we are reading newspaper now.
ตัวอย่างต่อไปนะคะ I am sleeping under the tree. I am sleeping under the tree. ฉันกำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ประโยคนี้นะคะ ประธานคืออะไรลูก ประธานก็คือ I นะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์นะคะ แต่จะต้องตามด้วย verb to be ก็คือคำว่า am เท่านั้นนะคะ ส่วนคำกริยาก็คือคำว่า sleep นั่นเองนะคะคำว่า sleep นะคะ นักเรียนเราก็เติม ing ตามโครงสร้างของ present continuous tense นะคะ ประโยคนี้นะคะ ก็จะได้ว่า I am sleeping under the tree เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในรูปแบบของ present continuous tense ในเรื่องของประโยคบอกเล่านะคะ ในคลิปหน้านะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ท่องคำศัพท์ทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนคุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ